สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับผมจากเกนอิมพอร์ตครับวันนี้ก็มานำเสนอเป็นรถ ATV การเกษตรนะครับผมนี่กระบะด้านท้ายมาเลยนะครับผมเป็นกระบะเหล็กอย่างดีเปิดได้สามด้านเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่ไฟหน้าก่อนครับไฟหน้าน่าสว่างมากครับตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี สี่ดวงนี่นะครับผม นะฮะ แอล อี ดี สี่ดวงนะครับเป็นสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับผม สี่ดวงสว่างมากแล้วก็ไฟหน้าอีกสองนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดตั้งไปแล้วนะฮะ นะครับกาบด้านข้างนะครับติดตั้งไปแล้วนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ นะฮะหล่อเข้มเลยทีเดียวนะครับผมนี่แล้วก็เครื่องยนต์รุ่นยอดนิยม หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับผมตัวนี้นะครับผมดูแลง่ายนะครับใช้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะทั่วไปได้เลยฮะลูกค้าเปลี่ยนถ่ายเองได้เลยนะครับเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างไม่ต้องผสมอะไรนะครับผมอ่าสี่เกียร์เดินหน้าหนึ่งถอยหลังเกียร์ถอยหลังกดไปนะฮะเกียร์เดินหน้างัดครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับใช้ง่ายเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ใช้คู่กับคลัตช์ คลัตช์มือนะครับผมนี่ฮะบิดคลัตช์ขับเหมือนรถผู้ชายนะครับผมนะครับ ด้านหลังกระบะเป็นกระบะเหล็ก เปิดได้ทั้งหมดสามด้านเลยฮะมีที่เปิดเนี่ย ที่เปิดก็เปิดง่ายๆครับเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ขอเกี่ยวขึ้นมานะครับผมนะฮะกระบะเหล็ก กระบะเหล็กอย่างดีนะครับผมนะฮะ เปิดได้ทั้งหมดสามด้านเลยทีเดียวนะครับขนย้ายต่างๆได้ง่ายไฟเบรกด้านหลังไฟเลี้ยวด้านหลังติดตั้งไปแล้วนะฮะผมนะครับและก็ตัวนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยเพลาขับนะครับเป็นเพลาขับดิสเบรกหลัง นะครับนะฮะเป็นเพลาขับเหมือนรถยนต์นะฮะนะครับแล้วก็โช้คขนาดใหญ่สามตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับขนสัมภาระต่างๆอุปกรณ์การเกษตรนะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับเปิด นะฮะกระบะได้ทั้งหมดสามด้านเลยทีเดียว นะครับวิธีเปิดง่ายๆครับผม นะครับ นะก็เปิดได้สามด้านเลย นี่ครับเคลื่อนย้าย อุปกรณ์ต่างๆนะครับเกษตรหรือว่าผลผลิตต่างๆได้ง่ายนะครับผม นะครับมาดูกันที่นะครับคันเร่งคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์ นะครับคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์อันนี้เบรกหน้านะครับล็อกได้นะครับเวลาจอดเหมือนเบรกเหมือนรถยนต์นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็มีที่วัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็หน้าปัดตัวนี้ก็จะมีตำแหน่งเกียร์ขึ้นมาเกียร์หนึ่งก็คือเกียร์หนึ่งเวลาเปลี่ยนเกียร์ก็จะขึ้นเลขสองเลขสามเลขสี่ขึ้นมานะครับตามเกียร์ที่เราใส่ที่โชว์ไฟเลี้ยวไฟเปิดไฟหน้านะครับผมตัวนี้ที่สตาร์ทเครื่องนะครับกดสตาร์ทเครื่องตรงนี้นะครับที่เปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับแล้วก็โช้คน้ำมันเวลาสตาร์ทตอนเช้ามีโช้คน้ำมันนะครับผมนะฮะ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนะฮะเครื่องยนต์นะครับที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับนี่นะฮะ นะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่าง นะครับใช้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะนะครับเบรกเบรกหลังเป็นเบรกเท้ากดลงไปนะครับผม นะฮะใช้ง่ายครับเครื่องคุ้นเคยกันเดียวกันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้ทนทานนะครับอะไหล่บ้านเราหาง่ายมากครับตัวนี้นะครับผมสนใจทักกันมาได้เลยนะครับที่นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หก ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ นะฮะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หก ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับหรือ ไอ ดี Line ATV หนึ่งสองสาม นะครับ ไอ ดี Line ATV หนึ่งสองสาม ทักมาสั่งกันได้เลยนะครับบริการมีบริการไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับขอบคุณครับ